สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็แนะนำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องเพิ่มพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งเมษาคือเก่าคือเดิมเนาะจ้าพี่น้องก่อนสิไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องค่ะที่ดีก็ ฝากพี่น้องกดกระดิ่งไว้นำเด้อจ้าเด้อยามยายไพศรีอัปเดตคลิปใหม่ๆก็สิบ่ได้พลาดชมเนาะพี่น้องเนาะ มักอาจารย์ใดชอบอาจารย์ใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อจ้าหรือว่าสิคอมเมนต์มาคุยกันถามกันก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเจ้หมอนว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะฟันแปดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเจ้หมอนว่าเนาะ ชุดเด่นสามตัวบนเพิ่นก็มีหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งห้าเก้าว่าซั่นแล้วก็หกแปดแปด แปดหนึ่งห้าและแปดเก้าสามว่าซั่น ชุดเด่นสองตัวเพิ่นก็มีแปดเก้า เก้าสาม แปดสามและแปดแปดว่าซั่นบ่มักกะผ่านเด้อจ้าเพิ่นว่าเนาะเล่นตามชอบไม่ผิดถูกไม่ว่ากันเด้อเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางเจหมอนเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ รวยร้อยล้านว่าซั่นเลขชุดสะบัดชัยว่าซั่นพี่น้องรวยรวยรวยเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มาห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปด และหกสี่ว่าซั่นสนับสนับสนุนรัฐบาล สลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ทุกคนโชคดีเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้อินซี่เทวดาว่าซั่นจ้าเพิ่นบอกว่าฟันธงตัวเดียวว่าซั่นเพิ่นก็ให้มา ห้าแปดหนึ่งกับหกแปดหนึ่งสองชุดเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางข้อมูลของ อินซีเทวดาว่าซั่นจ้าต่อไปเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ข้อมูลนะจ๊ะนี่เพิ่นบอกว่าของแอดเขาปั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะคู่โต๊ดสามตัวบนว่าซั่นพี่น้อง แถวแรกกะ หกห้าศูนย์จนฮอดหกห้าเก้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะแถวสองเพิ่นกะหกหนึ่งศูนย์จนฮอดหกหนึ่งเก้าเนาะจ้า แถวสามก็ห้าศูนย์หนึ่งจนถึงห้าเก้าหนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแนวทางของอาจารย์อุดมท่านยหารเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มาสามตัวบนว่าซั่นเพิ่นก็ให้มา หนึ่งแปดเก้าหกสองสี่ว่าซั่นสองตัวบนเพิ่นก็สองสี่และแปดเก้าเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งข้อมูลแนวทางล่างเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มาสามห้าและสามเจ็ดว่าซั่นจ้าจากข้อมูลแนวทาง อาจารย์อุดมธัญญาหารเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแอดเปิลครับว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้บอกว่า สรุปบนล่างฟันคักคักแอดเปิลเพิ่นว่าเฮงเฮงเฮงว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มา เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดหกเจ็ด สี่หกเจ็ด สี่ห้าแปด และ ห้าแปดเจ็ดว่าซั่นมาเบิ่งทองตัวเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็ให้มา สี่หนึ่ง สี่เจ็ด แปดเจ็ด เก้าแปด หนึ่งห้า ห้าเจ็ด หกเจ็ด และห้าแปดว่าซั่นฟันคักๆของแอดเปิ้ลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้แนวทางอันนี้ของหนุ่มตาขี้ว่าซั่นจ้ะเพิ่นบอกว่าวิ่งบนว่าซั่นวิ่งบนเจ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ให้มา สองเจ็ดแปด สองแปดเจ็ด เจ็ดสองแปด เจ็ดแปดสอง แปดสองเจ็ด และเจ็ดแปดสองว่าซั่นชุดรองเพิ่นก็เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหกสี่ และเจ็ดเก้าแปดว่าซั่น ถ้าเป็นชุดเบิ้ลของเพิ่นเพิ่นก็ เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดสองเจ็ด เจ็ดหกเจ็ด และเจ็ดแปดเจ็ดว่าซั่นจ้าแนวทางของหนุ่มตาคีเนาะพี่น้องเนาะถ้าแนวทางของหนุ่มตาคียายไพศรีกะสังเกตมาโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากเลขวิ่งเพิ่นจะเข้าเนาะพี่น้องเนาะของหนุ่มตาคีเนาะจ้า ถ้าได้เลขมาดีก็เอาเลขวิ่งของหนุ่มตาคีไปจับใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้า อันนี้หวยไทยว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่านอกจากป้าฉลวยว่าซั่นป้าฉลวยฟันขาดว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่าสามตัวเพิ่นก็ให้มาหนึ่งหกห้าว่าซั่นสองตัวเพิ่นก็ให้มาหนึ่งหกหนึ่งห้าและหกห้าฟันคักๆแข็งๆตัวเดียวก็หกห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าตัวเด่นของเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของอาจารย์สมหมายสอพิมพะวาซานหวยมาจากบ้านนอกพะนาเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้มาห้าหนึ่งห้าสามหกหนึ่งหกสามว่าซั่น สามตัวเพิ่นก็ ศูนย์ห้าหนึ่งและหนึ่งห้าสามว่าซั่นจ้าแนวทางของอาจารย์สมหมายสอพิมพะเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้วินว่าซั่นเพิ่นบอกว่ากระทืบนักๆขายผัวมาอัดโลดว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็บอกว่านักๆวิ่งหาว่าซั่นสองตัวเพิ่นก็ให้หาศูนย์กับแปดสองว่าซั่นจ้าจากแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้า อันนี้ลังสิตของสามว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มามาเบิ่งสามตัวเพิ่นเลยเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็ให้มาเจ็ดห้าสามห้าหนึ่งเก้า เก้าสามหนึ่งว่าซั่น เพิ่นก็ให้มาห้าห้าสามสามหนึ่งเน้นๆก็หาหนึ่งว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าให้วิ่งหากับสามเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าจากลังสิตของสามเนาะจ้า มาเบิ่งข้อมูลแนวทางอันนี้เลยพี่น้องเนาะเลขเด่นซองดังว่าซั่นสองเลขท้ายสองตัวว่าซั่นรับประกันเลยหาเก่ามา ล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแอดลูกหมีเนาะจ้าพี่น้องเนาะแอดลูกหมีงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เขาถ้าวิ่งเนาะพี่น้องเนาะวิ่งเก้าว่าซั่นงวดนี้เพิ่นก็บอกว่าวิ่งเก้าเน้นๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มา เก้าศูนย์เก้าห้าเก้าหกเก้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์หกห้าหกว่าซั่นสามตัวเพิ่นก็ศูนย์เก้าห้า ห้าเก้าหก หกเก้าศูนย์และห้าศูนย์ห้าหกเน้นๆเพิ่นก็หาเก้าหกว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของแอดหมีเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้โค้งสุดท้ายว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะรัฐบาลกับออมสินพะนาเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา สองเก้ากับแปดเก้าว่าซั่นแล้วก็หกแปดสี่สองสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดและสี่สามว่าซั่นสูตรหนึ่งของเพิ่นโค้งสุดท้ายเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแนวทางอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่ามาตามสัญญาว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มาเนาะจ้าพี่น้องโอ้ยเลขก็บ่ค่อยชัดเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มามีศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด สามห้าสามหก หกห้าเจ็ดห้าแปดห้าและแปดหกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสามตัวตรงตัวเพิ่นก็ให้มาเจ็ดสามหกสามสามหก เจ็ดแปดหก สามแปดหกเจ็ดแปดห้าและสามแปดห้าว่าซั่นของขวัญวันสงกรานต์เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแอดหวังว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าวิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งและสามเนาะพี่น้องเนาะสองตัวเพิ่นก็ให้มาศูนย์หกหนึ่งหกสามหกศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดและสามเจ็ดว่าซั่นจ้าจากแนวทางของแอดหวังเนาะจ้าพี่น้อง จ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังยายไพศรีเนาะจ้าพี่น้องก็ขอให้ท่านเฮงๆสุขภาพแข็งแรงโชคดีมีเงินใส่ตลอดปีและตลอดไปเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า